สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับในส่วนของตัวโปรแกรม PowerPoint นะฮะจะเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับตัวแผ่นงานที่เรามีนะครับในส่วนของ PowerPoint เองว่าแต่ละสไลด์เนี่ยเราสามารถที่จะจัดการในการที่จะขยับข้ามหน้าแต่ละสไลด์ไปให้เกิดความสวยงามได้อย่างไรนะครับ ก็เครื่องมือที่เราจะมีให้วันนี้ก็คุยกันก็คือเครื่องมือชื่อว่า Transition นะครับ ขอยกตัวอย่างในส่วนของตัว PowerPoint นะครับมาดูที่โปรแกรม PowerPoint กันนะครับ ในส่วนของโปรแกรม PowerPoint นะครับเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าผมจะมีโปรแกรม PowerPoint อยู่ 2 ไฟล์ด้วยกันนะครับ อีกไฟล์หนึ่งนะครับอีกไฟล์หนึ่ง ก็จะเป็นรูปแบบของ พื้นสีขาวนะครับ ไฟล์หนึ่งก็เป็นโปรแกรมที่มีพื้นที่มีลวดลายสีดำนะครับ ผมจะ รวม 2 ไฟล์นี้เข้ามาเป็นไฟล์เดียวกันได้อย่างไรนะครับ วิธีการนะครับก็คือ ผมสามารถที่จะมาใช้เมาส์คลิกนะครับแล้วก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากให้ครบทั้ง 3 รูป นะครับ ถ้าเกิดเราได้แค่ 2 หน้าก็เลือกเฉพาะเบอร์ช่องเบอร์1นะครับกับเบอร์3ก็คือกด Ctrl ค้างไว้เช่นเดียวกันก็จะเลือกมา 2 หน้านะฮะตามที่มีสีปรากฏขึ้นบนหน้าจอ นะครับ ถ้าเลือกทั้งหมดก็สามารถที่จะลากคุมทั้งหมดได้นะครับ แล้วเราก็ไปที่แถบเครื่องมือ Home นะครับแล้วก็เลือกตัว Copy นะครับ ตอนนี้เราก็เลือกตัว Copy นะครับ ผมก็เลือก Copy นะครับหรือจะเป็นใช้กดปุ่ม Shortcut คือ Ctrl C ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่ไฟล์ PowerPoint อีกไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตำแหน่งนะฮะที่เราจะแทรกรูปที่เรา ทำสำเนามาจากอีกไฟล์หนึ่ง นะครับ ผมก็กด Ctrl V หรือว่าคลิกขวาก็ได้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ รูปแบบสีดำที่อยู่ในไฟล์นู้นนะครับได้หายไปนะครับจริงผมสามารถที่จะทำการวางแบบพิเศษโดยการ ยังคงนะครับ ค่าของรูปแบบเดิมได้นะครับคือเรียกว่า keep source formatting นะครับเป็นการวางแบบอันกลางนะครับ เลือกที่2ปั๊บนะครับ พอ keep source formatting เรียบร้อยก็ที่ทีนี้ทางนี้ตัวสไลด์นะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบเดิมที่ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะครับ ถ้าเกิดผมอยากจะลองทดลองจัดหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะขยับนะครับ อย่างเอาหน้าที่4นะครับผมกด หน้า4ค้างไว้ขยับขึ้นมานะครับเป็นตัวแทนหน้าที่3นะครับ หรือเราจะ ไปดูนะฮะที่ด้านล่างเนี่ย มีปุ่มเครื่องหมายเป็นสี่เหลี่ยมสีก้อนด้วยกันนะครับ เรียกว่า Slide Sorter นะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับรูปแบบการนำเสนอหน้าจอก็จะเปลี่ยนจากรูปแบบสไลด์หน้าเดียวเต็มๆนะฮะเป็นสไลด์หน้าเล็กๆหลายอัน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราจะดูภาพรวมของตัวสไลด์เรานะครับว่า ลำดับของหน้าสไลด์เนี่ยนะครับอยากจะเรียงลำดับอย่างไรนะครับ ผมสามารถที่จะขยับหน้าตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่ที่หน้าสไลด์นะฮะเลข1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขจะมีกำหนดอยู่ทุกอันเลยนะครับ เราสามารถในการใช้นะครับ หน้าจอแบบนี้นะฮะในการจัดรูปแบบแล้วก็เรียงลำดับ ของสไลด์นะครับ การสลับที่อย่างง่ายๆก็คือแค่เอาเมาส์คลิกค้างไว้อย่างหน้า3เนี่ยครับผมก็ลากคลิกค้างไว้แล้วก็ลากมาไว้ที่หน้าแรก นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสไลด์ที่1ทันที นะครับแค่นี้เอง นะครับ ผมก็ลองสลับหน้านะครับเอาหน้าที่มีลายสลับกันกับหน้าที่เป็นพื้นขาวก็ได้นะครับ บางทีเรานั่งดูอยู่อาจจะบอกว่าเอ๊ะหัวข้อนี้อาจจะควรจะนำมาพูด ก่อนหน้าหัวข้อที่2 3 4เป็นต้นนะครับเราสามารถที่จะมา เรียงลำดับนะครับในที่นี้ได้ ตอนนี้ผมก็พยายามวางสลับหน้าฮะเป็นหน้าสีกรอบสีดำกับหน้าสีขาวนะครับ ผมก็ลองกดนำเสนอดูนะครับ วิธีการเปิดนำเสนอมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ สามารถไปที่ สไลด์โชว์ก็ได้นะครับ แล้วก็บอกว่า ให้นำเสนอจาก สไลด์ที่1นะครับ สไลด์โชว์แล้วก็มาที่มุมซ้ายสุดนะครับ From beginning หมายความว่าเริ่มต้นจากหน้าแรกเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้ก็จะผมก็เคาะ ข้ามหน้าไปนะครับ เคาะ enter 1 ครั้งก็จะขยับหน้าไป1ครั้งนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับที่เรานำเสนองาน PowerPoint นะครับที่เราคุ้นชินกันนะครับ พยายามจะออกจากการนำเสนอคือกด Escape ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าจะให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เราก็จะมาใช้ในการที่จะ การเปลี่ยนหน้าจากสไลด์1ไปสไลด์2 2ไป3เนี่ยนะครับให้มาที่แถบคำสั่งชื่อว่า transition นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับมีตัวเลือกขึ้นมานะครับเอฟเฟกต์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับ เรียกว่า cut นะครับมี fade นะครับ มีการ push นะฮะพอเมาส์ไปวางก็จะทำการสาธิตขึ้นมาว่าถ้าเกิดรูปแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ มีเรื่อง wipe นะครับ ผมเลือกเป็น push นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกในสไลด์ที่2นะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับรูปแบบต่อไปเรื่อยๆเลือก push อีกก็ได้นะครับ หมายความว่า จากหน้า 1 ไปหน้า2เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการ push นะครับคือหน้า 2 จะดันจากข้างล่างขึ้นมานะครับหรือเป็น split ก็จะเป็นการเปิดจากตรงกลางนะครับออกไปด้านข้าง นะครับ นะฮะอันนี้ รูปแบบนี้ก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทีละหน้าครับผมนะครับ เราก็ใส่เอฟเฟกต์ไปซึ่งแต่หน้าอาจจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแบบเดียวกันก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าทุกหน้าเราต้องมีรูปแบบต่างๆกัน นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดบางทีเปลี่ยนมากเกินไปก็ในการชมก็อาจจะดู รกตาเกินไปนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะเลือกรูปแบบเพิ่มก็กดปุ่มลงครับก็จะมีรูปแบบเพิ่มขึ้นมานะครับให้เราเลือกได้อีกมากมายนะครับ สมมุติเราลองเลือกแบบ Honeycomb นะครับ ก็จะเป็นช่องเหมือนรังผึ้งนะครับเป็นรวงผึ้งนะครับ ก็จะเป็น รูปแบบที่สวยงามขึ้นนะครับ วิธีการเคลื่อนที่ของแต่ละหน้าจะเห็นว่ามีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะฮะ กลุ่มบนนะฮะตัว Subtle นี่ก็จะเป็นรูปแบบที่อาจจะกลางๆนะครับเป็นรูปแบบของ fade ถัดมาเป็น Exciting นะครับ ก็จะมีความตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 3 เรียกว่า Dynamic Content นะครับคือจะมีการเล่นลูกเล่นในส่วนของเนื้อหาในแต่สไลด์ด้วยนะฮะไม่เฉพาะแค่การเปลี่ยนแปลงของตัวสไลด์แต่หน้าเท่านั้นเอง นะครับอย่างนี้เราผมลอง Glitter นะครับ ก็จะเป็นจุดๆออกมาคล้ายๆกับในหนังเรื่อง The Matrix เป็นต้นนะครับ ถัดมาจะลองใช้ในส่วนของ นะครับ ตัวที่เป็น Dynamic Content บ้างนะครับ สมมุติเราเลือกเป็น Ferris Wheel นะฮะ สังเกตไหมฮะตัวอักษรคำว่า Thailand เนี่ยจะมีการ ยุบย่อแล้วก็ขยายขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ไม่เฉพาะแต่เล่นในส่วนของตัวสไลด์นะครับแต่ว่าเป็นลูกเล่นที่เล่นควบคู่กับเนื้อหานะครับหรือคอนเทนต์ในแต่สไลด์ด้วยนะฮะจึงเรียกว่าเป็นกลุ่มของ Dynamic Content นะครับ ตอนนี้เราดูนะฮะเอฟเฟกต์ที่ผมใส่ไว้ใช่ไหมฮะ ก็จะมีมากขึ้นจากทีแรกที่เป็นการแค่ ผ่านไปแต่หน้าเฉยๆฮะเดี๋ยวนี้จะมี fade มี push นะฮะที่เราใส่เข้าไปเมื่อสักครู่ นะครับ Honeycomb นะฮะมีการหมุนของตัว รังผึ้งออกมานะครับมี glitter นะฮะ สังเกตตรงนี้ก็จะมีรูปแบบของการนำเสนอที่เป็น แบบทันสมัยขึ้นนะฮะอันนี้เป็น Dynamic Content นะครับตัวอักษรมีการขยับเคลื่อนที่นะครับ และออกจากโหมดการนำเสนอก็กด Escape นะครับ ทีนี้ในแต่ละเอฟเฟกต์นะครับเราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว สังเกตที่มุมซ้ายล่างครับจะมีรูปดาวอยู่นะฮะแปลว่าเรามีการใส่เอฟเฟกต์ลงไปในแต่ละหน้าสไลด์นะฮะถ้าไปกดคลิกดูมันก็จะทำการที่ สาธิตขึ้นมาว่าที่เราใส่ไว้หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเหมือนเป็นการ preview นะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเรื่องของ Honeycomb ทีนี้ผมจะลองเพิ่มเวลานะฮะเพื่อทำให้เอฟเฟกต์มีการเคลื่อนที่ช้าลงนะครับอาจจะเป็นการเน้นย้ำของหน้านั้นๆหรือเมื่อสักครู่อาจจะหมุนเร็วเกินไปนะครับ เรามาดูที่คำสั่งว่า duration นะครับ คือช่วงเวลานะครับ ผมสามารถเพิ่มเติมจากที่มีอยู่เดิมนะครับ นะฮะ ใส่เป็น10วินาทีไปเลยนะครับ นั้นรูปแบบก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าลง แล้วก็ขอ enter นะครับ ครับ สังเกตนะฮะการเคลื่อนที่ก็จะค่อยๆช้าลงนะฮะจากเมื่อสักครู่นะครับเป็นการโชว์เอฟเฟกต์นะครับของตรงนี้ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถปรับนะครับในส่วนของช่วงเวลาหรือ duration ได้นะฮะในแต่ละหน้า ว่าอยากจะให้มีการนำเสนอเปลี่ยนมาแต่ละหน้าเนี่ยเร็วช้าแค่ไหน นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่านี้แล้วก็ apply กับทุกๆหน้าสไลด์นะฮะโดยการคลิกปุ่มคำว่า apply to all นะครับอันนี้คือตั้งทีเดียวแล้วก็ใช้ไปกับทุกๆหน้าสไลด์เลย นะครับ เรามาที่สไลด์โชว์แล้วก็ลองเริ่มต้นใหม่นะครับ เห็นไหมฮะเอฟเฟกต์เมื่อสักครู่ก็จะถูกใส่เข้าไปในทุกๆหน้าของสไลด์นะครับ อันนี้แปลว่าทุกหน้าเนี่ย transition เหมือนกันใช้เวลาเท่ากันนะครับถ้าบังเอิญว่าเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งหมดหรือไม่จำเป็นต้องต่างกันทั้งหมดนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการที่จะออกแบบ นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ สิ่งที่อยากจะให้ สไลด์เนี่ยเดินหน้าไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องกดสไลด์เองนะฮะเราสามารถมาที่ แถบ transition เหมือนกันนะครับ ถัดกันด้านขวานะครับ เราจะมาดูได้ฮะตรงนี้คือคำว่า duration คือช่วงเวลาของการ เคลื่อนจากหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่งจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ทางขวาจะเห็นว่า มีติ๊กถูกที่ on mouse click นะครับก็คือเราต้องคลิกเมาส์ก่อนถึงจะเดินหน้าไปหน้าสไลด์ หรือเราสามารถตั้งเวลาได้นะฮะอย่างเช่นคำว่า after กี่วินาทีนะครับ สมมติผมจะลองแก้นะครับจำนวนวินาทีตรงนี้นะครับ ให้กับทุกๆหน้าเพื่อให้สไลด์เนี่ยเดินหน้าไปเรื่อยๆอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็กด apply all นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่เราตั้งไว้ตรงนี้ก็คือ 0.15 วิอาจจะเร็วเกินไปนะฮะเดี๋ยวผมแก้ใหม่นะครับเป็นสัก15 วินาที นะครับ15 วินาที นะครับ ปึ๊บนะฮะนี่ก็ apply to all ก็ทุกหน้าสังเกตตัวเลขนะครับก็จะขึ้นมาว่า เลข 15 ปรากฏขึ้นมาที่ทุกหน้าเลยนะครับของสไลด์ แปลว่าทุกสไลด์จะมีการขยับทุกๆ 15 วินาทีนะเราไปใช้ slide show นะครับหรือกดปุ่ม F5 นะครับ แล้วก็นับดูนะฮะ15 วินาทีครับ ทุกๆ 15 วินาทีสไลด์ก็จะมีการเปลี่ยนหน้าเองโดยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมลองค่อยๆนับไปเรื่อยๆดูนะครับ พอครบ 15 วินาทีปุ๊บนะครับตัวหน้านี้ก็จะทำการขยับหน้าไปนะครับเนี่ย15 วิละนะครับ เราลองมานับดูนะก็คือ1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะผมนับช้าไปนิดหนึ่งนะคือ15 วินาทีนะครับก็จะ มีการเปลี่ยนหน้าไปนะครับทุกๆ15 วินาที อันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่มีการทำเปลี่ยนหน้าในการนำเสนองานนะครับ ถ้าทำดังนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถ ทำเป็น slide show นะโดยการตั้งเวลานะครับแล้วก็ฉายเป็นบัตรคำนะครับให้นักเรียนดูทุกเช้าก็ได้นะครับหรือเป็นการเปิดขึ้นมาแล้วก็เป็นการทบทวนนะครับคำศัพท์ทบทวนคำกลอนต่างๆโดยสร้างจาก PowerPoint แล้วก็ตั้งเวลาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถ สร้างนะครับในส่วนของ transition นะครับในการที่จะ เอามาทำเป็นการนำเสนองานนะฮะในรูปแบบต่างๆนะครับหรือว่าในรูปแบบของ งานเลี้ยงรับรองนะฮะมีภาพต่างๆนะครับเราก็ใส่ภาพ เหตุการณ์ที่ไล่เรียงกันมาแล้วนะครับใส่ในรูปแบบของสไลด์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ ตกแต่งนะฮะทำ transition แต่ละหน้าไว้นะครับแล้วก็ทำการตั้งเวลาครับง่ายๆเลยที่ ใช้คำสั่งของ duration ในการเปลี่ยนผ่านในแต่ละหน้าและใช้คำสั่งของ ตัว after นะครับหลังจากกี่วินาทีให้สไลด์ทำการเปลี่ยนหน้าเข้าไปเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว บอกเรานะครับว่าในแต่ละสไลด์เนี่ยจะเดินหน้าเอง หลังจากกี่วินาทีนะครับเมื่อกี้ได้สาธิตกันไปก็คือผมตั้งไว้15วินาทีนะครับ หรือนอกจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะทำสไลด์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดนอกจากรูปแบบการนำเสนอทั้ง สไลด์เป็น slide show แล้วนะครับถ้าตั้งเวลาไว้เราสามารถที่จะบันทึกนะครับ เป็นวิดีโอก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในรูปแบบของบัตรคำก็ดีรูปแบบของการนำเสนอรูปภาพก็ดีนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เทคนิคในการตั้งเวลาเนี่ยครับซึ่งอยู่ใน กลุ่มของแถบเครื่องมือชื่อว่า Transition นะครับ นอกจากที่แค่มีการปรับเปลี่ยนหน้าเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ Transition สามารถกำหนดในเรื่องของการจับเวลาให้เดินหน้าเองได้ด้วยนะครับ อีกอันนึงของ Transition เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันไปนะครับ ก็คือในกลุ่มของเครื่องมือ Transition เนี่ยรูปแบบในการเปลี่ยนผ่านสไลด์นะครับ ก็มีจัดหมวดหมู่ไว้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่ 1 จะเป็นรูปแบบที่เป็นการเคลื่อนผ่านนะครับแบบทั่วๆไปนะครับ เป็นการ fade out fade in นะครับ เป็นการซูมนะครับ เป็นการซูม แล้วก็อันที่2นะฮะเป็นแบบ exciting นะครับ แบบที่3นะครับ แบบที่ 3 ก็จะเป็นในรูปแบบของ dynamic content นะครับ ซึ่งรูปแบบ dynamic content คือจะมีการเล่นลวดลายนะฮะของเนื้อหาในแต่ละสไลด์นะครับ แล้วก็นำมาส่งนะครับให้กับในตัวของรูปแบบของการเปลี่ยนผ่านด้วยนะครับ ก็จะมีลูกเล่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวสไลด์เหล่านี้นะครับ พอเราทำนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทำเป็นสไลด์โชว์นะฮะเปิดโชว์บนจอทีวีก็ได้นะครับ หรือจะบันทึกไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับที่อยู่ใกล้ๆตัวนะฮะในส่วนของ transition นะครับสำหรับในส่วนของ PowerPoint นะครับวันนี้ก็คงเป็นเทคนิคนะครับในการที่เรามีสไลด์หลายหน้านะครับแล้วเอามาใส่รูปแบบให้มีความตื่นเต้นมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนะครับในการที่จะทำการเปลี่ยนผ่านสไลด์แต่ละหน้านะครับ ที่มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับในนี้มีผมเชื่อว่ามีมากกว่า 30 แบบให้เลือกนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงว่าอยากบางทีเราอยากจะลองนะฮะรูปแบบต่างๆ โดยที่สไลด์ทุกหน้าเนี่ยใส่ไปแต่ละแบบเนี่ยบางครั้งอาจจะมากเกินไปนะครับ อาจจะเลือกรูปแบบที่เป็นแบบทั่วๆไปหรือธรรมดาเนี่ยฮะเป็นส่วนใหญ่ก่อน แล้วก็เฉพาะหน้าที่เป็นหัวเรื่องนะครับ หน้าที่เป็นหน้าสำคัญเนี่ยเราค่อยมาใส่ในส่วนของ exciting หรือใส่เป็น dynamic content นะครับ เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าสไลด์หน้านี้เนี่ยเด่นกว่าหน้าอื่นๆอย่างไรนะครับ ให้ผู้ชมเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าอ๋ออันนี้มีการเปลี่ยนสไลด์อีกหัวเรื่องนึงละนะกำลังเข้าสู่เรื่องที่ 2 หัวเรื่องที่3นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกใช้นะครับ ในโหมดของ transition ที่มีความหลากหลายในนี้นะครับ ให้มันส่งกับตัวเนื้อหาด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงว่าทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าให้มันมีความสอดคล้องกันระหว่างเนื้อหาที่เรามีนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการเน้นจุดเด่นของตัวสไลด์ของเรานะครับ วันนี้ก็หวังว่าเทคนิคเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถลองไปฝึกใช้นะครับ ในส่วนของการสร้างสไลด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสร้างเป็นบัตรคำก็ดีนะครับทำเป็นรูปภาพสไลด์โชว์ก็ดีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ